ไม่รู้จะเมาแดดหรือเมาเรือก่อน
ไม่แต่ให้ตรงนี้เหรอ ก็เดี๋ยวจะไป วัดพระแก้ว
เฮ้ยแต่ร้อนจังเลย
คุณคิดว่าตำนานนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกรายการจี้จ้อเอ้ยเจ้าจี้ ตรงนี้ หยอดไปแล้วแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าหยิบตรงนี้ พระพรหมองค์ ก็ใช้เวลากับวัดแรกนานอยู่เพราะว่าเข้าไปก็คือเงงงากัน
พระเยอะ
พระเยอะจริงแล้วก็แบบ
มีพระกับเทพเยอะ
ก็เลยไหว้แค่องค์ที่แบบว่า เรา เคารพนับถือแล้วก็ต้องเลือกไหว้อ่ะเดี๋ยวก็ไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็จะไปวัดที่สองกัน มาจบที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เรือพระนครที่อร่อยที่เคยกินแล้วแล้วมันอร่อย จะมาแล้วกิน5ชามอันนี้ของเรานะก๋วยเตี๋ยว จ้ะเชิญ ให้เข้าไหมอ่ะ หาทางเข้าอยู่ตอนนี้แต่ว่าลองเดินตามคนไปก่อน คนไทยเข้าฟรีเราต้องเดินทางนี้ บุญสังฆทานทำบุญใส่ตู้และยกลังสังฆทานเข้าข้างใน เจ้ากรรมนายเวร ญาติผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับ ถวายสังฆทานคือตอนถวายอ่ะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราต้องรับบุญไง
จริง
แล้วก็ต้องสำรวม
ก็มีของเตรียมไว้ให้ด้วยพระทำพิธีให้ เราชอบมาถ่ายรูปแบบตอนกลางคืนอะ
ของตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ตรงไหน แต่มันสวยมากเลย
ตรงนี้คือแบบเห็นกึ่งกลางของวัดอรุณเลย โดยที่มีวิวเป็นรถ
<laughs> กำลังถอยอยู่
<laughs> สวยมาก ก็เดินมาอีก จำไม่ได้ว่าซอยไหน ซอยเท่าไหร่ ถ้าเดินมาอีกก็จะเจอตรงนี้ร้าน Pot Coffee แล้วก็มีร้านถ่ายรูป อ๋อ ร้านเช่าชุดไม่ใช่ร้านถ่ายรูป อุ๊ย น้ำปั่นก็น่านะ สวัสดีค่ะ เอาเอทีก็ได้
เป็น AT นะคะ เป็นเมกาโน่ แล้วก็เอาเป็น honey lemon tea
ได้ครับ
อันไหน อันนี้อเมริกาโน่ใช่ไหม
อันนี้เมกาโน่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น honey lemon
ขอบคุณค่ะ
Did they write something?
เดินไปได้เลยเหรอ ไม่ต้องรอเขาลงก่อนเหรอ
คือไม่รู้จะเมาแดดหรือเมาเรือก่อนดี
เรือเยอะมากอ่ะ เรือเยอะมาก นี่ไงวัดยักษ์ เราไม่เจอยักษ์ที่วัดโพแต่เราเจอยักษ์ที่วัดอรุณ กินไอติมสามมิติกันทุกคนวานิลาอัญชันแล้วก็ชาไทย มีแค่ลายนี่เอ้ยไม่มีลายน้องผู้หญิงด้วย สีชมพูคืออะไรอะคะ อ๋อนมลิ้นจี่กุหลาบ เอานมลิ้นจี่กุหลาบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้มาแล้ว ลิ้นจี่อะไรนะ ลิ้นจี่กุหลาบแล้วก็ชาไทย ถ่าย story เร็ว
ก่อนที่มันจะละลาย
อยู่ได้3 วิ
เชฟต้องเร่งมือก่อน
เอายังเชฟ
อุ๊ยแต่เราแบบว่า
อะไร
ถ้ายกนี้ กลัวจะไม่ได้กิน
อ๋อ อ๋อ บอกว่า กูกินไว้อยู่เลยไหนไหนมันเป็นยังไง
ไม่แต่ของมึงมันไม่ลายนี่มีคำทำนายด้วย เตรียมตัวรับข่าวดีได้เลย
อืม
ก็แหละว่าจะได้งานใหม่
อุ๊ย
You have a secret
อุ๊ยมีคนมาแอบชอบกูอยู่นะอย่าแอบสิ
admirer อุ๊ย
ใครบอกมา ใครได้เห็นอันนี้คือบอกมาเลยเดี๋ยวนี้ ใครนะอย่าแอบปีออกมาได้แล้ว หมายถึงว่าเอาให้เราให้อาหารปลาเหรอ
ใช่ อะไร
ไม่แต่ให้ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้อะ
หมายถึงปีนกำแพงตรงนี้เหรอ
แต่ว่าตรงนี้ อยากให้อ๋อให้ห้ามให้อาหาร
ให้อาหารนกผิดอะไรวะไม่เข้าใจห้ามให้อาหารนกพิราบให้อาหารนกพิราบ ก็ยืนให้ตรงนี้อะนะ
ถ่ายรูปให้ด้วย ขยับได้เลย เออ ไม่มีลม <laughs> เออสู้แดดเลยสู้แดด เฮ้ยแดดร้อนจังเลย
เจอกันที่ฝั่งนู้นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุโมงค์ท่าเอ้ยอุโมงค์มหาราชไม่ใช่อุโมงค์ท่ามหาราชอุโมงค์มหาราชเป็นอุโมงค์ที่ใช้สำหรับข้ามถนน ของที่นี่เขาบอกว่าถ้าจะข้ามถนนต้องคอสที่อุโมงค์เท่านั้นห้ามแบบข้ามข้างบนตอนนี้คือเวลาบ่าย 3ทุกคนแดดบ่าย 2:30อ่ะเออจะบ่าย 3มาแดดบ่าย 3มันใช่ไหมล่ะ พัก หายใจสักกระแป๊บแล้วก็เดี๋ยวจะไป วัดพระแก้วไม่มีตำนานเล่าที่แบบ search มาในเน็ตมีข้อมูลในเน็ต
เมื่อก่อนเนี่ยยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนรักกันเลย แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยยักษ์วัดโพไม่มีตังค์ก็เลย ข้ามแม่น้ำไปขอยืมเพื่อนก็คือยักษ์วัดแจ้ง
อ่ะขอยืมเราไปตั้งที่ตัวใหญ่
พอถึงวันที่กำหนด ยักษ์วัดโพไม่ยอมเอาเงินไปให้ ตอนแรกยักษ์วัดแจ้งก็แบบเอ้ยเพื่อนกันไม่เป็นไรรอก่อนรอจนแล้วจนรอดยักษ์วัดโพก็ยังไม่เอาเงินมาให้ก็เลย
อืม
ข้ามมาทวงตังค์ ข้ามมาทวงถึงที่เลย
เดี๋ยวมาจ้างข้ามาทวนนอนจากวัดโพ
ใช่ที่วัดโพ
แล้ว
แต่ว่ายักษ์วัดโพไม่ยอมให้เพราะว่าไม่มีตังค์ ก็ไม่มีไม่ให้โมโหทะเลาะกันนะฮะแล้วด้วยความที่เป็นยักษ์ไงตัวใหญ่ก็ทะเลาะกันแล้วแบบว่าพวกต้นไม้พวกแบบ สิ่งก่อสร้างต่างๆอ่ะมันก็แบบพังมันก็เป็นกลายเป็นพื้นที่ราบเรียบแล้วเขาก็เลยเรียกตรงนั้นว่าท่าเตียน
อ๋อเพราะมันเตียน
ใช่
ไปถึงวัดพระแก้วได้ไง
เป็นคนห้ามไม่เฉย
เป็นตำรวจเป็นแบบ
เป็น เป็น
เป็นกรรมการ
คนข้างบ้านมาห้าม
เป็นพระข้างบ้าน เขาบอกแค่ว่าวัดพระแก้วที่อยู่ระหว่างที่อยู่ข้างวัดโพเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้าไปห้าม
ใช่บอกแค่นั้น
คุณคิดว่าตำนานนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก ถ้าคุณคิดว่าเรื่องจริงกด1ถ้าคิดว่าจอจี้กด2เชิญค่ะ
เออ
รายการจี้จอเอ้ยจอจี้
จอจี้ แต่ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ของวัดโพ
ขอบคุณค่ะ เราไปไหว้พระกัน ไหว้นอกอุโบสถเพราะว่า คนเยอะมากทุกคน
ไม่ได้ เฮ้ย อันนี้สวย กูชอบ เออ ตึกมันสวยอ่ะ เป็นสีเขียวๆเฮ้ย สดใสมาก
ว้าว เข้ามาในอุโมงค์
อ๋อ อันนี้คือขึ้นตรงนี้อุ้ย
โอ
อันนี้ใหญ่นะเนี่ย
้ ใช่ โอ้โห สวยด้วยอ่ะ ดูดิ โอ้โหอันนี้สวยอะไม สามารถมาถ่ายเรื่อง Moon Lover เวอร์ชันไทยได้ ก็คือเมื่อกี้แวะถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราจะไปศาลหลักเมืองต่อ เปิดโลกเลย อันนี้คืออะไร มาไหว้พระแล้วครั้งตอนนั้นน่ะ ที่ได้มาวัดนี้ครั้งแรกอ่ะ เพราะว่าเรามางานมูลบินเว้ย แล้วเขาแบบไปทำพิธีข้างบน แต่ตอนนี้ข้างบนก็คือปิดอยู่ มีคาเฟ่ในวัดด้วยทุกคน แต่ว่ายิ่งเย็นเนาะ อาจจะเพราะเรามาตอนเย็นด้วย
Do not take off your shoes.
เราจะตามหาระฆังบุญบินเจอไหมวันนี้ กาแฟ ผลไม้สด
น้ำผลไม้ไม่มีโซดาค่ะ ถ้าเป็นโซดาจะมีเมนูนี้ค่ะนัวเป็นเสาวรสพริกเกลือ บ๊วยพริกเกลือใช่แล้วก็น้ำพันธุ์ค่ะใส่โซดา
ไปเร็วสมาธิ เออ เออมันต้องอย่างนี้ คือตรงกลางเลย เหมือนใช้กล้องฟิล์ม